ได้เยอะอยู่นะ5 บาทอ่ะ แรงๆได้ไหมคะ
โอ้ ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่อุ๊กอิกนะคะ
สวัสดีครับ น้าโอนะครับผม
วันนี้นะคะเราอยู่หน้าโรงเรียนอบจ.เชียงรายนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์5
ใช่แล้ว
บาท ไม่ใช่125 มิลลิลิตรนะคะน้องๆแต่ว่าเราจะเอามาทำว่ามีตังค์5
เรามีเงิน5 บาท
บาทซื้ออะไรได้บ้าง
ใช่เพราะว่าบางทีเลิกเรียนแล้วเหลือเท่านี้จริงๆ
ใช่เราจะมาดูกันว่าเนี่ยแหละค่ะ5 บาทซื้ออะไรได้บ้างไปดูกัน
มาม่าซองกี่บาทครับเดี๋ยวนี้
มาม่าซอง6 บาทค่ะ
เอากลับบ้านแยกย้าย มาม่าดิบยังกินไม่ได้
ใช่ มีมาม่าช้างน้อยอะนะโอเราซื้อได้
ในเซเว่นมีป่ะครับ
อันนี้ไม่ได้ส้มปั่น10 บาท ส่วนใหญ่เขาจะติดป้ายอย่างละ10 บาททั้งนั้นเลยอะค่ะ ถ้าเรามี 5 บาทเราจะได้กินอะไร
แย่แล้วพี่ เราต้องรวมตังค์กันแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ต้องหาเราหาก่อน
โอ้ยมียำมะม่วงปลากรอบด้วยอยากกิน
แล้วตอนเด็กพี่ทำไงครับ
ก็ตอนเด็กๆมันถูกอยู่ไงนะโอ
ตอนเด็กพี่มี อ๋อมันก็หลายปีแล้วเนาะ
ไม้ละ5ค่ะ น้ำจิ้มเลยไหม น้ำยังซื้อไม่ได้เลยน้ำแก้ว10 บาทอะ
เออ
ไม่มีตังกินน้ำแล้วทีนี้ ธรรมดา10 บาทใส่ไข่20ใส่กล้วยใส่ไข่30
อ๋อ
อด
อดไปส่วนจะเป็นลูกชิ้นอ่ะที่ไม้ละ5 บาทแล้วก็มีไก่ปิ้ง
มีชีสบอล
ชีสบอล5 บาท
อันนี้ร้านนี้พี่อุ้ยเคยซื้อแล้วนะ
จริงเหรอ
จริง
ไก่ซอสมีป่ะมีอยู่ป่ะครับ ข้างล่างอ่ะพี่
เอาชีสบอลแล้วกันนะ
ครับผม
เอาชีสบอล2 ลูกค่ะ
นี่ ไส้ย่างหมูย่าง5 บาท อดนะครับอันนี้ ถูกกว่าเซเว่นเยอะเลยน้องโอชอบ
ใส่ถุงให้มาลูก ถุงมาเดี๋ยวหล่นนะไม่ได้กินนะ
คุณป้าใจดีมาก
โอ้ลูกแม่ลูก
<laughs> ยังไม่ทันขาดคำป้า
หิวเอาลูกหิวเอา
<laughs>
เอาไส้กรอกลง2 อันนะคะแล้วก็ไข่ต้ม 2 บาทจ้าหนูเอาอย่างละอันค่ะ
สอง พี่สั่งอะไรบ้างพี่จำได้ไหมครับ
มีไส้ย่าง1
พี่สั่งทุกทาง
ไม้ค่ะเห็ด1 ไม้แล้วก็ ปลาหมึก1 ไม้ ใส่ มีอะไรบ้างคะ
สาหร่ายปาปริก้าแซ่บต้มยำพิซซ่า
เอาพิซซ่าแล้วกัน
แล้วก่อนใส่อะไรปาปริก้า
เขาถามหนูด้วยเขาก่อนหนูใส่ ปาปริก้า ขอบคุณค่ะ ชิง ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะได้มาทั้งหมดทายสิคะน้าโอ
น่าจะสัก10 ชิ้นก็ประมาณ50 บาทอะไรประมาณเนี้ย
เป๊ะมากได้มาทั้งหมด10อย่างค่ะใช่ค่ะ10อย่างเลยอย่างละ5
จริงเหรอ
บาทคือตามหาพอสมควรนะตอนแรกเข้าใจว่าน่าจะมีแต่ว่ากลายเป็นว่า
เข้าใจว่ามีเยอะมีทุกร้านนะเข้าใจว่าอย่างไง
มาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง
อันนี้คือเราไปในแบบว่า2 คนมีคนละ5 บาท
ใช่แล้วอย่างแรกนะคะ นี่ปีกไก่อันนี้อันละ5 บาทโอเคนะคุ้มค่านะเป็นปีกไก่1 ปีกอันนี้ซื้อมา2 อันนะคะคนละอัน
ไอ้คุ้มคุ้มโน่เคยซื้อแมคโครมามันก็ไม่ได้ถูกกว่านี้มากมาย
นี่ถือว่าถูกแล้วนะ5 บาท
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างคะน้าโอ
สุกปะวะ
ไม่ได้สุกเหรอ
ก็เป็นไก่อะพี่
เป็นไก่ที่ออกเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาจะหมักซอสมาเนาะ
กินก็ได้ไม่กินก็ได้ผ่านไปไหม
ผ่านไปค่ะ
เหมือนเจ้าของคน
อย่างที่สองนะคะอันนี้จะรวมเนาะ2 3 4นะคะ3อย่างจะมีไส้ย่างหมึกย่างแล้วก็ เห็ดย่าง
เห็ด นี่คือร้านเดียวกัน
อย่างละ5 บาทให้ดูก่อน
ร้านปิ้งย่าง
เขาเรียกเห็ดอะไรนะน้าโอเนี้ย เห็ดออรินจิปะ
ครับผม
น่าจะใช่นะคะ
คุณยายเอกจะเรียกว่าเห็ด original
ฮะ
ไปซื้อเห็ดไปซื้อที่แมคโครเรียกเห็ด original
อุ๊ยอร่อย
จริงเหรอ
จริงๆ
มันหล่นมันหล่นมันหล่น
ใช้ได้5 บาท
อืม ไม่อ้วน
เลยนะ ไม่อ้วน
เฮ้ยอร่อยเนาะ
อร่อยขอชิมไส้ย่างก่อน
เห็นชัดไหมเอ่ย พี่เคี้ยวได้ไหม อย่าเก็บ ปล่อยมาทางนี้ เพราะว่าเห็ดอร่อยไส้ก็ควรจะอร่อย
โอเค ขอชิมปลาหมึกบ้าง ไม่ขี้เหร่เลยนี่ได้เยอะอยู่นะ5 บาทอ่ะ
อย่าเก็บ
หมึกอร่อย หมึกหนุบนุ่มมากไม่เหนียวเลย
อืมอืม หมึกกรอบ
หมึกอร่อยอ่ะ
โอ้ ร้านนี้ผิดคาดเลย
น้องๆน่าจะกลับไปซื้อเพิ่ม
อืม
4 อย่างผ่านไปค่ะมาอย่างที่5ค่ะเกี๊ยวทอดเกี๊ยวทอดสอดไส้ ไส้กรอกด้วย
อันนี้อยู่กับน้าโอมานานตั้งแต่เด็กๆนะ
ถือว่าคุ้มค่า
สมัยเด็กๆมีประมาณเนี้ยจะไม่มีพวกเนี่ยไส้ย่างอะไรเงี้ยไม่มีหรอก
ก็เคี้ยวไม่ได้คำใหญ่เลย
อืม นี่รสชาติมาตรฐานดั้งเดิม กรอบ
น้ำจิ้มก็จะหวานหวาน
มาตรฐาน
ได้3 อัน5 บาท
แต่ดูจากหน้าตาอันนี้ผ่านมาอันนี้ดูสุกจะอิ่ม กว่าอื่นเขา
ดูได้เยอะอันที่6
ไอ้หยังอ่ะ
ไส้กรอก
ทำไมมันมาอย่างนั้น
อันนี้เขาหั่นค่ะเขาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้แล้วเขาก็ใส่ผักมาให้ด้วย
อ๋อ อ๋อเหมือนยำมาเลย
ใช่
อือหืออันนี้กี่อันเลย
ใส่ผักมาด้วยอันนี้2 อันค่ะอันนี้น้องๆเคยเห็นอยู่แล้วมันเป็นไส้กรอกนมอะสีชมพูอะ
ห้ามแล้วนะ5 บาท อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ชอบเป็นคนที่ชอบกินไส้กรอกนมมากไส้กรอกสีชมพูเนี่ยอร่อยอะ
นี่คือแบบ request นะพี่ request เองนะมันก็เลยเป็น2 อัน
คราวที่แล้วอะเคยทำคลิปไอ้นั่นนะคะตะลุยของกินหน้าโรงเรียนอะแล้วก็กินอันนี้แหละแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากกลับไปกินอีกแล้วมันไม่ทันแล้วป้าเขาเก็บไปแล้วอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่อร่อยมาก เรารู้ว่าก็มีหลายๆคนที่ชอบเหมือนเรา
พี่บิวจนแบบว่า
นี่ไง สีชมพู
จริงเหรอนะโอไม่เคยรู้เลยว่า
อร่อย
โอ้เวอร์ขนาดนั้น
แต่น้าโออาจจะไม่ชอบน้ำจิ้มนี้ก็ได้นะน้ำจิ้มมันไม่ค่อยอร่อย แต่ว่าไส้กรอกมันอร่อย
แล้วกรอบมันหอมมาก
ไส้กรอกหอมคือกินเข้าไปว่าจะมีกลิ่นเนยกลิ่นนมขึ้นมาเลยอะ
อืม
อร่อยอันที่7คือขนมเบื้อง
ครับผม
อันละ2 บาท
2 บาท
ใช่แล้วซื้อมาคนละอันเมื่อกี้ถามป้าเขามานะคะป้าเขาก็บอกว่าถามว่าปกติมีคนซื้อไหมคะ2 บาทว่าป้าเขาบอกปกติก็ไม่ <laughs> เด็กเขาก็จะซื้อกินทีละเยอะๆไปเลยถ้าสมมติว่ามาซื้อแค่อันเดียวของป้าป้าก็จะไม่ขายค่ะป้าบอกว่าจะให้ฟรี2
อืม
บาทโอเคนะ เฮ้ยไส้เยอะอยู่นะขอบอก
อันนี้อย่างที่7คือขนมเบื้อง
ใช่แล้ว
น้องโอไปแปะเลยได้ไหมหรือพี่ต้องเคี้ยวก่อน
ได้ เมื่อมีขนมเบื้องก็ต้องมีโตเกียวค่ะ
นี่ครับ ขนมโตเกียวนี่มาจากประเทศอะไรพี่
มาจากประเทศไทยค่ะ ประเทศญี่ปุ่นไม่มีนะคะ
เป็นไส้ครีม
มี3ไส้นะคะมีไส้ครีมไส้สังขยาแล้วก็ไส้กรอก
ขอลองไส้ครีมเลยนะครับ
ขนมโตเกียวก็อันละ2 บาท
2 บาท อร่อยนะ ไส้ก็อร่อยนะไม่ขี้เหร่เลย
จริงเหรอจริงมั้ง
มันเป็นเพื่อนขนมเบื้องน่ะแต่มันต้องกินหนูต้องกินครีมด้วย
ขอดูไส้ไส้กรอกหน่อยนะคะ อ๋อไส้กรอกเขาก็จะจัดครึ่ง
อร่อยไหม
โอเคนะ มันจะแห้งไปหน่อย
ก็ครีมอร่อยกว่า
อย่างที่9เป็นของที่น้องๆชอบกันมากๆสังเกตได้จากคอมเมนต์คราวที่แล้วนะคะแล้วแต่ละที่ก็ราคาไม่เหมือนกันเลยแต่เขาบอกว่าที่เนี่ยถูกสุดๆแล้ว
เป็นประเด็นมาก
เพราะว่าที่อื่นที่พี่เคยไปซื้อมาก็ลูกละ10 บาทลูกละ7 บาทลูกละ15 บาทแต่ที่นี่ชีสบอลลูกละ5 บาท
ชีสบอลนี่เป็นประเด็นระดับจังหวัดมีทุกจังหวัดมี
มีหลาย
ถกเถียงกันมาก
อันนี้ซื้อมา2ลูกนะคะคนละลูก
อันนี้โรยอะไรพิซซ่าครับ
ค่ะ โอเคนะ มือน้าโอใหญ่นะคะอาจจะเห็นว่าลูกมันเล็กหน่อยนึงเนาะ จะลูกมาตรฐานทั่วไป กินตอนร้อน
ตอนนี้เราเปิดแอร์ไม่ร้อน
เนี่ยลูกละ5 บาท อร่อยคุ้มค่าคุ้มราคามาก ถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะ ใครเคยเจอชีสบอลที่ถูกกว่านี้บอกเรานะ อย่างสุดท้าย
อันเนี้ยประโยชน์ล้วนๆ
แทน
แต่ดูไม่ออกว่าเป็นอะไร
ไข่ต้มกับซอสค่ะ
5 บาท
5 บาทฟองละ5 บาทเขาขายไข่ต้มกับซอสด้วยมีซีลให้เรียบร้อยเลยนะขอบอก
น่าว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ คนขายนี่เขาแบบว่า
ถ้าจะกินไข่ต้มแบบเกาหลีต้องเอาตอกใส่หัว
ลีลามาก โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเอาตรงไหนตอก
ตรงนี้นะคะ
เอาทีเดียว โอ้ เอาอีกทีนึง ชัดๆหน่อย
มันไม่ออกนะโอแรงๆได้ไหมคะ
โอ้ เฮ้ยทำคลิปอะไร
ทำไข่ของกิน5 บาท
ตัดอันนี้คลิปเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย แตกแตกแตก
หมายถึงไข่ใช่ไหมคะ
หัวเนี่ย
เดี๋ยวหาที่ใส่เปลือกไก่ก่อนนะ
อะไรนะเฮ้ย
ถือว่าถูกมากนะเพราะว่าไข่ปกติเดี๋ยวนี้ฟองนึงก็4 บาทแล้วนะ
โอ้ยพี่อีกอันนี้กี่บาทอ่ะ
อันนี้5 บาทค่ะ
นี่ก็ไส้กรอกนับเป็นหมวดเดียวกันใช่ไหม
ใช่ไส้กรอกเหมือนกันใช่มันหมดเดียวกัน ไส้กรอกเหมือนกันมาจากร้านเกี๊ยว เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาเฉาะกลางกัน น่ากินไหมน่ากินไหมไข่ต้มกับซีอิ๊วนี่เป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันที่สุดเลยนะคะ
ก็กิน ผู้หญิงต้องกินคำเล็กๆ มันมาก บำรุงสมองบำรุงหัวใจ อาปากกว้างๆ น้องๆเขารู้แล้วล่ะพี่ไม่ได้เป็นคนกินคำเล็ก อย่าโกหกตัวเองอย่าฝืนหัวใจตัวเอง หมดปั๊มไม่หมดใส่ปากน้าโอได้นะน้าโอชอบ
แล้วก็หมดไปแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ10อย่างอย่างละ5บาทของเรานะคะ ถือว่าอิ่มคุ้มค่าคุ้มราคามาขนาดว่าซื้อมาสมมติว่าซื้อมาทุกอย่างเลยใช่ปะ2คนนะ50บาทก็อิ่มนะ ตกคนละ 25บาทเองนะ
กินข้าว ไม่ได้นะนี่เหลือเพียบเลยนะกินได้อีกยาวเลย
นี่ยังเหลืออีกนะคะแบบ
ครับ
เต็มมากแต่ที่แปลกใจแล้วคาดไม่ถึงก็คือไปเดินหาคือไม่มีน้ำราคา5บาทเลย น้ำทุกอย่างราคา10บาทหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำหวานน้ำส้มกาแฟ ชามุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำอัดลมก็10 บาท
น้ำอัดลมก็ยัง10บาทซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจมากปกติแล้วมันน่าจะมีน้ำแก้วละ5บาทอะถ้ามีตังค์5 บาทก็กินน้ำไม่ได้อะ
หรือว่าเราอาจจะหาไม่เจอเองหรือเปล่าหรือว่านักเรียนอ่ะเขามีน้ำเปล่าฟรีทานกันอยู่แล้ว
จริงเหรอ
น่าจะมีน่าจะเป็นอย่างนั้นนะอาจจะเป็นอีกมุมว่าเขามีน้ำเปล่าหรือเราพกน้ำเปล่าหรือว่าไปกรอกน้ำเปล่าได้นะครับ
แต่น่าจะมีเมื่อกี้พี่วิกไปพยายามไปหาซื้อน้ำดีนะคะที่มีน้ำอยู่ในรถเนาะไม่อย่างนั้นถ้าสมมติว่าเราจำกัดงบแค่ว่า5บาทต่อของ1ชิ้นน่ะเราจะไม่สามารถซื้อน้ำได้เลย และสำหรับใครนะคะที่เคยซื้ออะไรในราคา5บาทก็เอามาเล่ากันเอามาเล่าประสบการณ์แบ่งปันกันละกันเนาะว่าโรงเรียนหนูอ่ะไส้กรอกละ5บาทกับพี่เกี๊ยวละ 5บาทกับพี่
มีถูกกว่านี้ไหมเดี๋ยวนี้ บาทหนึ่ง 2 บาท
น่าจะไม่มีแล้วมั้งไม่แน่ใจอ่ะโตเกียว2บาทนี่ก็ถูกสุดแล้วนะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวมาลองดูนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคอมเมนต์ข้างใต้นะคะแต่ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะอ๋อแล้วก็มีน้องนะคะถามว่าช่อง Sweetie Sister เป็นช่องปลอมเป็นตัวปลอมหรือเปล่ายืนยันนะคะไม่ได้เป็นตัวปลอมตัวจริงนะคะพี่อุ๊กอิ๊กมีช่องใหม่แล้วนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะฝากไว้ในอ้อมใจของน้องๆหลายๆคนนะคะ
ใครยังไม่ได้ดูนะครับ มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ2นะครับ
ใช่แล้วไปดูพี่วิกกินมาม่าเผ็ดกันนะคะ
เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ตรงนี้
จึ้ง <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย